เก๋ไก๋เปิดใจครั้งแรกหลังเลิกกับแน็กชาลี ยันคบกันไม่ใช่คอนเทนต์ mayahotnewsupdate เมื่อวันที่ 19 ตุลาคม 2566 นะคะ คุณเก๋ไก๋ณัฐิชานามวงศ์นักแสดงและยูทูบเบอร์ชื่อดัง ได้เดินทางมาร่วมงานแถลงข่าวเปิดตัวคอนโดโคบบนทำเลศักยภาพแห่งใหม่เกษตรศรีปทุม จาก SC Asset ที่บริเวณลานปาร์คพารากอนศูนย์การค้าสยามพารากอนค่ะ จากนั้นนะคะ เจ้าตัวได้เปิดใจกับสื่อมวลชนหลังเลิกกับแน็กชาลี หลังคบหากันได้กว่า 2 เดือนนะคะ แต่ฝ่ายชายเสียใจบอกว่าคบกัน 3 ปี พร้อมบอกอีกว่าที่ผ่านมาก็พยายามปรับตัวเข้าหากัน แต่เมื่อรู้ว่าไปต่อไม่ได้ก็เลิกลากันไปค่ะ ยังบอกอีกนะคะว่าเรื่องคบกันไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ
ตอนนี้เหรอคะฮีลใจด้วยการทำงานค่ะ เสียใจไหมเสียใจก็รู้สึกว่า ถ้าความรักมันไปต่อไม่ได้มันก็เสียใจค่ะแต่ว่ามันต้อง move on อ่ะ ก็คุยแล้วก็ปรับแล้วก็รู้แล้วว่าการไลฟ์สไตล์ของเราการใช้ชีวิตแล้วก็หลาย ๆ อย่างมันเหมือนแบบมันไม่ตรงกัน เหมือนแบบว่าเราคุยแล้วมัน ไม่คลิกกันค่ะใช่คือคุยกันประมาณ2 ปีที่แล้วก็ตามที่มี การคอมเมนต์กันใน IG แล้วก็
ค่ะ
ใช่ค่ะมีการ คุยกันทุกคนก็เห็นอยู่ในโซเชียลใช่ไหมคะ แล้วก็จากตั้งแต่ตอนนั้นแล้วก็ประมาณ2 ปี แล้วตอนนี้ก็โอเคก็ไม่ได้คุยกันแล้ว หนูคิดว่า2 ปีที่คุยกันค่ะ ไม่ได้คบกัน3 ปี
คือคุยกันเป็นเพื่อน
คุยกัน
ใช่ใช่คุยกันค่ะ แล้วก็ เป็นช่วงคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นช่วงที่ดีที่คุยกันตอนนั้นใช่
ก็แต่เพิ่งมาตัดสินใจคบกันตอน ท้ายๆอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน สถานะมันไม่คบกันตั้งแต่ตอนนั้นเนาะแล้วก็มีการ
ค่ะ เดี๋ยวนะคะต่อ
คะการบอกว่าพี่เขาบอกว่าไม่โสดแล้วใช่ไหมหนูก็เลยว่าเอองั้นเราจะลองบอกเปิดตัวไหมเพราะว่าสำหรับหนูว่าถ้าพูดถึงการคบกันอ่ะ มันต้อง เปิดตัวเปิดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็เป็นแค่ช่วงเวลา2 เดือนทำเต็มที่แล้ว หนูแชร์อะไรใช่ไหมคะ
อา
หนูชอบลงเพลง แล้วก็ลง story ลงอะไรอย่างนี้แล้วคือ
อา
จะตอนที่happy หรือว่าจะตอนที่แบบเซ็งๆหรืออะไร คือหนูอยากทำให้ทุกวันแบบว่า เรามีอะไรอัปเดต เพื่อที่คนดูเขาจะได้รู้ว่าเออเรายังไม่ได้หายไปไหนจากโซเชียลหนูเป็นคนบอกพี่เขาเองว่าหนูชื่นชมเขา
ใช่
ว่าพี่เป็นคนที่เก่งแล้วหนูมองเห็นว่าเออถ้าเขาอยากจะเข้ามาในทำงานในวงการหรือถ่ายหนังอะไรเงี้ยที่หนูในใจหนูชมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือหนูเป็นคนพิมพ์เอง ไม่มีใครพิมพ์ให้สำหรับหนูรู้สึกว่าต้องหยุดแล้ว เพราะว่าอย่างที่บอกคือไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้ชีวิตหลาย ๆ อย่าง คือเราลองศึกษากันแล้วแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันไปต่อด้วยกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยสำหรับหนูเหรอคะคือ มันก็เป็นสิทธิ์ของพี่เขาอะที่เขาอยากจะพูดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับหนูคือ มันจบแล้วก็คือจบไม่อยากพูดต่อแล้วก็ไม่อยากลง detail เรื่องคนสองคนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงหนูยืนยันไหมว่าไม่ได้ไปเปลี่ยนแปลงเขาแล้วก็ไม่ใช่คอนเทนต์ คือ หนูอาจจะ เป็นคนที่ชอบทำงาน แล้วก็ตอนนี้หนูเห็นว่าพี่เขาก็มี passion ในการกลับมาทำงาน แล้วเขาก็มีแนวทางของเขาแล้วก็ way ของเขาหนูก็แบบ happy ตรงนี้แล้วที่แบบเราต่างคนต่างมี passion ของตัวเอง
ยืนยันว่ามันไม่ใช่คอนเทนต์เนาะรักครั้งนี้
ไม่ใช่คอนเทนต์เนาะ
ไม่ใช่คอนเทนต์ค่ะ